คำถามวันนี้เป็นเรื่องหงุดหงิดกวนใจคุณแม่บ้านหลายต่อหลายคนนะคะเวลาซื้อของมาแล้วก็แบบไอ้ราคาหรือว่าไอ้ที่แปะๆอย่างเงี้ยมันลอกไม่หมดอะนึกออกปะมันก็จะติดมันก็รำคาญอะโอ้ไม่ออกสักทีอย่างงี้ป้ายราคาป้ายบาร์โค้ดอะไรอย่างงี้ วันนี้จะมีวิธีการนำเอาไอ้พวกป้ายเหล่านี้ออกไปสิ่งที่ดิฉันทำบ่อยมากเลยคืออะไรรู้ป่ะแช่น้ำ คือเปิดน้ำในซิงค์นะในอ่างนะแล้วก็วางไปเลยไอ้ตรงนี้ตรงตูดนะก็วางไปวางไปแล้วก็ปล่อยไปอะ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวมันก็ออกของมันเองล่อนเลย ไม่โดยไม่ต้องทำอะไรแค่ใจเย็นๆเท่านั้นเองจบ แต่สำหรับคนที่แบบไม่ได้อะค่ะคุณกะละแมเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาซื้อมาแล้วอยากใช้เลยแล้วมันเจ๋งเงี้ยที่ฉันทนไม่ได้ได้ค่ะคุณพี่จัดให้วิธีแรกนะคะโลชั่นค่ะโลชั่นทาตัวนี้ราคาคุณพี่พี่ก็ทาไปนะคะบีบมันลงไป ทามันสักนิดนึงอย่างนี้แล้วก็ใช้สำลีก็ได้หรือว่าใช้ผ้าขนหนูก็ได้อย่างนี้ พี่ก็ถูมันเข้าไปค่ะ นี่ค่ะถูมันตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวออกแล้ว ใช้โลชั่น ออกเรียบร้อยค่ะคุณพี่ นี่นะคะหวังว่าคุณพี่จะพอใจ ออกไปหนึ่งอย่างนอกเหนือจากโลชั่นแล้วนะคะคุณพี่น้ำยาล้างเล็บของคุณพี่ก็ใช้ได้นี่อ่ะ น้ำยาล้างเล็บนะ นี่โดยเฉพาะที่เป็นสแตนเลสใช่ป่ะก็แบบไม่อยากเป็นรอยมากเงี้ยอ่ะก็ชุบกับ สำลีแต่อย่าลืมนะคะพี่ถ้าพี่ทาเล็บอยู่พี่อย่าใช้น้ำยาล้างเล็บนะคะ มันจะไปประกันเล็บพี่ด้วย แต่เล็บคุณน้องเป็นเล็บเจลค่ะได้อยู่อ่ะใช้วิธีเดิม ขัดถูขัดสีชวีวันขัดเข้าไป เอาหมดแล้วค่ะคุณพี่เอา หวังว่าคุณพี่จะพอใจนะคะ ง่ายๆรวดเร็วแต่ถ้าขี้เกียจแช่น้ำเหมือนดิฉัน <laughs> เดี๋ยวมันก็รอให้ล่องกันออกมาอ่ะสะดวกแบบไหนก็ใช้อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเราจะคุยกับโอ้โหดาราหนุ่มที่มีซิกแพคใครๆก็หลงรักเขาโดยเฉพาะแฟนคลับของเขาไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะปรากฏตัวที่ไหนเขาจะมีแบบบรรดาแฟนคลับตามกรี๊ดตาม ตลอดเวลาเดี๋ยวเราจะเจอเขาพร้อมแฟนคลับของเขาบนเวทีสักครู่เดียวค่ะ